ครับตัวนี้ก็เป็นตัวถุงผ้าของตัว Anker Prime Power Bank นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แถมให้ในกล่องนะครับ เป็นแบบหูรูดนะครับ ผ้านิ่มดีนะครับ มีแท็กป้าย Anker ด้านข้างนะครับ นะครับ เก็บใส่สะดวกนะครับ ด้านในนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนของหน้าจอต่างๆบางคนพกพาไปไหนมาไหนนะครับ ก็ใส่ไว้ป้องกันรอยขีดข่วนบางครั้ง ใส่ร่วมกับอุปกรณ์อื่นนะครับ ในกระเป๋าหรือเป้ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ในการป้องกันรอยขีดข่วนของหน้าจอนะครับ ใครสนใจ Anker Prime Power Bank สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ามิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับ ดูในตะกร้าได้นะครับ